สวัสดีครับวันนี้นะครับ ซี เอ็น ยู ของเราจะมีการออกทริปเป็นครั้งแรกสำหรับช่องของเรานะครับอยากให้รู้ว่าตอนนี้เราไม่อยู่บ้านนะฮะขโมยขโจรท่านใดที่สนใจช่วงนี้เราจะไม่อยู่บ้านนะครับ
เดินวนไปไหน
ให้เขารู้ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนอยากรู้ว่ามีใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไปน้องภูมิ ไม่ได้ไป เอ้ย
กูไปกูไป
นี่น้องภูมิฉบับโตแล้วนะครับพี่นุอาศัยติดรถเราไปด้วยนะครับ
ครับผมเฮ้ยขับสกูตเตอร์ไปครับครับ
ขับสกูตเตอร์เว้ยเคยเห็นหรือเปล่าคนที่จะไปด้วยนะครับมีบอยครับ
เออ นี่ครับ
บอยครับต้าครับ
ครับ
ยัดครับ
ใช้โซโล่ครับ
โน่นครับเดี๋ยวไปดูสกูตเตอร์แล้วก็มีพี่ต้นไปด้วยนี่เดี๋ยวคันนี้ไปดูคันนี้ไปเดี๋ยวเราจะเอารถเรานั่งสบายหน่อยเราจะคันนี้ไป
ไม่ตากฝน
ไม่ตากฝนนะครับเนี่ยมาดูมาดูของนิดนึงดูของนิดนึงดูดิพร้อมขนาดไหนคือเราจะไม่ลืมแบบแตงโมฟูจิของเราเด็ดขาด เราไปไหนเราต้องมีตลอดนะครับแตงโมฟูจิของเรานี่เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปนะครับมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่าระหว่างทางเราเจอกับอะไรบ้างนะครับ
อะไรวะ
นัดพี่วานไว้ไงหายไปเป็นชั่วโมงแล้วนี่
มีเรื่องเดียวอะ
เรื่องเดียว
ผู้หญิง
ผู้หญิงอีกแล้ว
เกเรแล้ว
เกเร
ช่องวิวเยอะหน่อย
เออช่องวิวเยอะหน่อยเกเร
เออ
นี่ไม่รับสายแล้วเนี่ยเรียบร้อย
เหมือนมึงเมื่อก่อนเลย ไม่รับสาย
พอเห็นเด็กๆทำงานได้หน่อยปล่อยเลยตัวเองไปละลาแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งรอเนี่ยเราจริงๆเราเซ็นแต่เก้าโมงแล้วนะ
นี่มันกี่โมงสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงจะครึ่งแล้วนี่
ดูอะไรวะ
<laughs> แดดแดดแดดเออให้มันไวดิเดี๋ยวเราจะไปเจอกันเขาที่บ้านเนี่ยไปบ้านเนี่ยอาจจะไม่เจอนะ
ชัวร์เมื่อวานก็ไปไม่เจอ
ปงวางไปไม่เจอ
มีพิรุธ
มีพิรุธครับเราต้องตามสืบให้จนได้ครับกำหนดการเราเนี่ยประชุมตั้งแต่แปดโมงครึ่งอ่ะตอนนี้สิบเอ็ดโมงยังไม่ได้ออกเลยครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะครับมี
แล้วฝาก อี พี งูด้วยนะครับ
อี พี งูกำลังมาแรงนะครับงูนี่เจอไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆนะครับ
ตอน งูอัพไปตอนนี้สองชั่วโมงห้าหมื่นวิวนะครับมีใครทำได้ครับ
ครับ
งูก็ไม่เจออีก
เออเอาโอเคเดี๋ยวเราไปเจอด่านไหนที่ไหนเป็นที่แรก
คือมันไม่ใช่ว่างูไม่เจอนะแต่ว่าคือกูเห็นเงาแล้ว
ยังไม่จบครับ เห็นเงาแล้ว
ที่เรือมึงคว่ำอ่ะ
เฮ้ย
คืองูมันเดี๋ยวนี้มันฉลาดมันเอาหัวดันอ่ะตอนที่มึงคว่ำอ่ะแล้วมึงก็
เฮ้ย
แต่ตอนนั้นน่ะกูถ่ายไม่ทัน
ถึงว่าทำไมมัน
เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไป
ถึงว่าทำไมมันคว่ำนะครับ
ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบนะครับ
ดูนะครับไปดอยอ่างขางนี่อาจจะมีประมาณ
จะเอาจะเอา
สามสิบ อี พีแล้วมันจะมี
ครับ
อี พี หนึ่งแหละที่พี่เติ้ลเนี่ยจะแจกเงินกูบอกไปเลย
เฮ้ย
เออ มึงต้องดูมึงต้องติดตามอ่ะ
โห
มึงพลาดไม่ได้สัก อี พี หรอก
เออ
แล้วแจกจริง
แจกจริง
ไม่มึงดูบ้านเขาสิ
เอาแจกเงินนี่ครับเพิ่งรู้เมื่อกี้เองนะครับแต่อาจจะเจองูข้างหน้าก็ได้ใครจะไปรู้
เออถ้าเจองูเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไปล่างู
ล่างูนะครับไปล่างูนะครับเนี่ย
บอกเลย
นะครับออกทริปล่างูนะครับเดี๋ยวตามชมต่อไป
ใช่ครับ